สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็น และสิบตาเห็นก็ยังไม่เท่ากับลงมือทำ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็สอนงานให้กับสมาชิกใหม่สี่ท่าน คุณป๊อป คุณจี๊ด คุณมอส และคุณเล บางคนเป็นแม่บ้าน บางคนก็เป็นคุณครู พอว่างจากการสอนเด็กๆในวันหยุด ก็อยากจะมีงานเสริมทำ และบางคนก็เป็นข้าราชการพอใกล้วันเกษียณก็อยากจะมีงานทำอยู่กับบ้านลองมาดูคลิปนี้ดูค่ะ
ค่ะชื่อเลนะคะก็คือทำงานประจำเป็นคุณครูนะคะครูเอกชน ก็อยากได้อาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ ก็เลยมาหัดทำริบบิ้นกับคุณครูจอยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูมอสค่ะ เป็นครูโรงเรียนเอกชนเหมือนกันค่ะ มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่มาเรียนกับครูจอยเพื่ออาต้องการที่จะไปทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ครูจอยสอนเข้าใจง่ายนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการตัดดอก การพับดอก แล้วก็เรื่องของการประกอบค่ะ ขอบคุณ
พี่ชื่อพี่ป๊อปนะคะ เป็นอาชีพเป็นนายช่างโยธาอยู่ประปาภูมิภาคนะคะ ความจริงคือติดตามเพจของครูจอยมานานแล้ว แล้วก็เห็นว่างานมันเป็นงานมันสามารถเป็นอาชีพเสริมได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าตัวเองใกล้เกษียณแล้วก็จะทำไว้ทำเป็นอาชีพเสริมในตอนเกษียณ